ยิงแบบนี้นะครับ พอยิงเสร็จถ้าน็อตไม่อยู่ก็ให้พี่หาน็อตตัวอื่นใส่ให้ใส่ก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยเราจะคว้านหัวเข้าไปหน่อยหนึ่งเพื่อได้ให้หัวมันจมลงไปนะครับผม ตัวนี้เขาจะให้มาสั้น แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเอาไม้ตัวนี้ที่เราเตรียมไว้นะครับ ซึ่งเป็นแบบนี้เรายิงสามอัน ประกบเข้าไปนะครับ ไปเสียบเข้าไปในรูนี้มันจะมีรูล็อกของมันอยู่ ต่อไป เสียบไปแล้วก็ล็อกเลยครับ แล้วเอาสว่านล็อก โอเค เนี่ยเราก็จะออกมารูปแบบนี้นะครับ ก็ตัวนี้ เราก็ใช้เป็นเดือยนะครับ ยิงเข้าไปสองอันนะครับ ยิงตัวนี้สองอัน แคบหน่อย อ่าพอได้แล้วปุ๊บ เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับตรงนี้ เข้าไปอย่างนี้ แบบนี้เลยครับ โอเคฝั่งนู้นก็เสียบอีกข้างหนึ่งนะครับเหมือนกัน แล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกเหมือนเดิมนะครับล็อกตัวนี้ โอเค พอล็อกเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะพลิกมาอย่างนี้ แล้วก็จะสวมนี่เลยนะครับ ให้มันตรงล็อกรูมันนะครับแล้วก็สวมลงไปเลย อ่า เอาพลิกขึ้นมา แล้วก็เราก็ไล่ล็อกเลยนะครับ ไล่ล็อกเดือยตัวนี้ ล็อกเดือยตัวนี้ข้างในเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าล็อกให้หมดเลยครับ ไม่เป็นไรล็อก เราก็พลิกลงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใส่ขานะครับ ตัวนี้จะเป็นขาของโต๊ะนะครับ แกะไอ้นี่ออก เขาขึ้นมาให้ เราก็สวมไปอย่างนี้เลยอันนี้เป็นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแต่จะหยิบใส่ฝั่งไหนก็ได้ เราจะจับเหล็กนะครับตัวนี้ให้เสมอด้านหลังนะครับต้องมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ เราจะจับเหล็กตัวนี้ให้มันเสมอด้านหลังตัวนี้นะครับขอบหลังตัวนี้เลย อันนี้จะเป็นด้านหลังของของโต๊ะนะครับส่วนด้านหน้าด้านหน้ามันจะเป็นเว้านะครับสำหรับใส่ลิ้นชัก ส่วนด้านหลังนี่มันจะจะทึบ เราก็ใช้เป็นน็อตไซส์นี้นะครับ น็อตตัวนี้ แต่มันจะมีขนาดน็อตให้สามไซส์นะครับ เราใช้ไซส์นี้นะครับไซส์เนี้ยอันนี้จะเป็นยาวสุดของมัน อันนี้ยังยังไม่ต้องใช้ใช้ตัวนี้ไปก่อน เพื่อที่จะทำการยิงลงไปในนี้ ในนี้หนึ่งสองอย่างละสองครับฝั่งละสองครับ ที่ฝั่งนี้เลย อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วก็จะยิงเนาะตัวนี้นะครับเป็นหัวกลมนะครับ อันนี้จะเป็นหัวกลม ครับมันจะมีสี่อันนะครับ ให้ยิงเข้าตรงนี้นะครับหนึ่งสองนะครับ ส่วนนี้คือขานะครับขาเขาจะมีสี่อันนะครับ ขาก็ใส่ครับใส่ข้างบนนี้นะครับ อันนี้ ให้เราใช้มือหมุนเข้าไปก่อนนะครับผม โอเค เสร็จแล้วแล้วก็พลิกขึ้นมาเลย หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะครับเหนือหลอด คนให้เขาดู หน้าตาจะออกมาแบบนี้นะครับจะมีรางให้ แล้วก็เป็นช่องตัวนี้จะเป็นด้านหน้าของโต๊ะนะครับผม โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับการทำลิ้นชักนะครับ เราจะมาประกอบลิ้นชักกันลิ้นชักจะหมดทั้งหมดจะมีสองอันนะครับผม วิธีการใช้วิธีการยิงนะครับจะเหลือตัวนี้สองอัน เดี๋ยวเราทำการยิงเข้าไปในรูนี้เลยสองอัน แล้วจะมีไม้ที่เขาเซาะร่องให้นะครับพี่สังเกตดีๆนะครับไม้เซาะร่องมันจะมีหนึ่งสองอันนี้จะเป็นคล้ายกันอยู่สองอันแล้วก็อันนี้อันหนึ่งมันจะยาว เซาะร่องทั้งหมดสามอันเลยหนึ่งสองสามให้เรานำตัวนี้มาแล้วก็ใส่เกือกม้าตัวนี้ เป็นเกือกม้าเหล็กนะครับผมแต่นี้เราก็เสียบเสียบเข้าไปเลย เสียบตามร่องนะครับให้ร่องเสมอกับร่องนะครับ แล้วก็ทำการล็อกเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับเราใส่แผ่นหลังนะครับแผ่นหลังคือแบบนี้ จะเป็นแผ่นบางๆ ให้เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย อ่า อ่าเราเสียบเสร็จปุ๊บเราก็เอาแผ่นตัวนี้ที่มีร่องนะครับเหมือนกัน เสียบเข้าไป น็อตตัวนี้นะครับสี่อันนะครับที่มันยาวๆนะครับ สวมเข้าไป เอามือหมุนเข้าไปก่อนนะครับ ก็ยิงรางนะครับ รางตัวนี้นะครับเขาจะแถมอ่าจะมีน็อตตัวนี้ให้ซึ่งเป็นน็อตตัว E นะครับเพื่อที่จะทำการยิงราง รางจะมีซ้ายมีขวานะครับผม จะมีซ้ายมีขวาจะมีบอกอยู่มุมนี้จะจะมองยากหน่อยตัวนี้จะเป็น L นะครับจะมี L กับ R นะครับอันนี้จะเป็น R ตัวนี้จะเป็น L นะครับ มี L กับ R คือซ้ายกับขวาครับแยกกัน ยิงตามรู โอเค ก็ได้รูปแบบแบบนี้ ลิ้นชักนะครับ แบบนี้ ลิ้นชักตัวนี้จะมีซ้ายกับขวานะครับสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเราใส่ผิดนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าใส่ฝั่งผิดมันจะเป็นแบบนี้ปึ๊บตัวนี้มันจะติด มันจะมีซ้ายกับขวามันจะติดจะล้นออกมานะครับจะปิดเข้าไปไม่ได้ ให้เราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากตรงนี้ มาไว้ฝั่งนี้ มันจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับมันจะมีซ้ายกับขวาบังคับมาเลยนะครับ อ่าอันนี้ถ้าถูกก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนวิธีการตั้งนะครับ จะบอกคร่าวๆวิธีการตั้งรางลิ้นชักถ้าเราใส่เข้าไปแล้ว มันไม่ตรง ซึ่งมันจะออกมาแบบนี้ ให้เราปรับรางด้านในนะครับ ให้เรานำสว่านนะครับ คลายตัวนี้ออกที่เรายิงไว้ เพื่อที่จะปรับปรับขึ้นปรับลงแบบนี้ ปรับเพื่อให้หน้าบานตัวนี้มันเสมอถ้าเราปรับขึ้นเงี้ยให้เรายิงวงรีนะครับมันจะปรับง่ายกว่าคือเราต้องยิงตัวนี้ เท่านั้น เพื่อที่จะปรับได้เราจะยิงตัวนี้ไว้ ตัวนี้ไว้แล้วก็เราก็เทส โดยการที่ว่าเอานี้เข้าไปใส่ก่อน ปึ๊บถ้ามันยังไม่ได้เราก็ขยับขึ้นอีก มันจะขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เอารางขึ้นตาม ตำแหน่งที่เราอยากได้แล้วเราก็ล็อก นะครับเรียบร้อยครับ